สวัสดีค่ะ ครูเบลล์ไชน่าดอลล์นะคะ ชื่ออะไรคะ นานะค่ะ สวัสดีค่ะ นานะนะคะ แล้วก็พี่นินจา วันนี้เราอยู่ที่ Moves by Bell China Dolls นะคะ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันวันนี้นะคะ เราก็ต้อง warm up กันนิดนึงนะ เด็กๆพร้อมหรือยังยืนขึ้นเลย เอาละค่ะโบกมือขวาขึ้นไปที่ท้องฟ้าโบกมือให้ท้องฟ้าหน่อยค่ะ ขอมือซ้ายด้วย โอเคโบกสองมือเลย จากนั้นหมุนรอบตัวหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กางแขนเป็นเครื่องบินไหนโน้มตัวลงมานะคะ เราเหมือนเครื่องบินตอนนี้เราขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวกัน บินไปก็บินมา ถึงแล้วเราก็ค่อยๆลงจอดค่ะ ลงจอดย่อเข่าลงช้าๆช้าๆเอามือวางพื้นแล้วค่อยๆนั่งลงนะคะ อ้าวเราไปในป่ากันเห็นผีเสื้อบิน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 ค่ะ ให้ทุกคนนั่งทำขาผีเสื้อบิน ผีเสื้อเริ่มเหนื่อยแล้วก้มลงมาจิบน้ำหวาน จากนั้นจิบน้ำหวานแล้วก็มีแรงไปต่อแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นนกแล้วนะคะ กางปีกบิน กางปีกบินยืดขาออกมา เขย่าขาเล็กน้อยกางปีกบินค่ะ อุ๊ย เรามองดูซิ มีตัวอะไรอีกนะในป่าแห่งนี้ โอ้ เรามองเห็นงู เรามาทำท่าเลียนแบบงูกัน ชูคอขึ้นมาเหมือนงูเลย ยืดอกขึ้นมา ยืดขาไปข้างหลัง จากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นเต่าน้อยคลาน กระดึบ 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 ไป อ้าว ถึงแล้ว ตอนนี้เราพร้อมที่จะไปเต้นกันแล้วนะคะ
P P A P. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen. Dance time.
Pineapple, pineapple, apple, pen. Pineapple, pen, pen, apple, apple, pineapple, apple, apple, pen, pen, pineapple, apple, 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 pen, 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 pineapple, pen. I have a pen. I have a pen. Long pen. I have an apple. I have pineapple. Oh, apple, pineapple. Long pen. Apple, pineapple. Oh, pen, pineapple, apple, pen. Pen, pineapple, apple, pen.